ค่ะก็
อืม
เทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ก็มีการเตรียมที่จะเร่งบรรจุน้ำเขาเล่นปีนี้ซิดแทนศาสตร์
ซิแทนศาสตร์ช่วยชาติประหยัด ก็เลยต้องใช้ขวดน้ำตอนนี้เขาเร่งบรรจุน้ำถึง สองหมื่น ใบนะ
เอาไว้แจก เอาไว้แจกคนที่มาเที่ยว
เอาไว้แจก ใช่
นะคะ
นะไปติดตามข่าวนี้ดูนะครับ
เยาวชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ กว่า เก้าสิบ คนทีเดียวก็กำลังช่วยกันบรรจุน้ำใส่ขวดขนาดเล็กที่ผลิตขึ้นมามีลักษณะพิเศษก็คือบนฝาขวดน้ำจะมีการเจาะรูเอาไว้สามารถเล่นซิดแทนสาดได้นะคะ ตามนโยบายช่วยชาติประหยัดน้ำ โดยทางเทศบาลนครขอนแก่นจะนำไปแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเล่นน้ำสงกรานต์บนถนนข้าวเหนียวในช่วงวันที่
อืม
สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนนี้นะคะ
ครับ ครับเยาวชนที่เข้าร่วมบรรจุน้ำเตรียมรับเทศกาลสงกรานต์ก็บอกว่าแม่รู้สึกดีใจนะฮะที่ได้บรรจุน้ำไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้เล่นกันนะครับจะสามารถช่วยกันประหยัดน้ำนะครับถึงแม้จะเป็นการซิดแทนศาสตร์แต่คิดว่าก็สามารถสนุกได้ว่าไงนะครับซึ่งก็ได้เริ่มบรรจุน้ำตั้งแต่เวลา
ค่ะ
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะฮะไปสิ้นสุดในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและการเข้าร่วมกิจกรรมก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะทางเทศบาลนครขอนแก่นจะมีรายได้ให้เยาวชนคนละ สองร้อย บาทเป็นการทำงานช่วงปิดเทอมที่คุ้มค่าด้วยนะครับ
เป็นพาร์ทไทม์
นี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ ที่จะได้ไม่ต้องเปลืองมากกว่านี้ก็คือใช้ซิปแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สนุกนะคะเป็นอีกแบบหนึ่งหักมุมหักมุมแบบอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
หนูว่ามันก็สนุกได้นะคะ <chuckles> ค่ะ
ทางด้านเจ้าหน้าที่เทศบาลนครขอนแก่นนะคะ ก็บอกว่ารอบแรกจะบรรจุน้ำใส่ขวดจำนวน สองหมื่น ขวดก่อน หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่านักท่องเที่ยวให้ความสนใจในการเล่นน้ำแบบซิดแทนสาบหรือเปล่า แล้วก็จะมีการผลิตเพิ่มเติมเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวถนนข้าวเหนียวตลอด สาม วันเลยนะคะ
ดูแล้วนี่เป็นขวดที่เหมาะมือพอดีเลย นะน่าที่จะนำไปซิดได้เลยทันที
ก็เปียกเปียกได้อยู่นะเนี่ย
นะ ทานกินดื่มได้ไหมน้ำนี้
อาจจะไม่แน่ใจนะ
ดื่มได้ไหม <laughs> ถ้าดื่ม